สวัสดีครับผมจิ้นนะครับผมจาก eff2hand นะครับผม ครับวันนี้มารีวิวเสียงนะครับ Wampler อ่า Phenom นะครับผมก้อนนี้เป็น Distortion นะครับผมกล่องค่อนข้างทำออกมาได้ดูดีนะครับผมงานของ Wampler เนี่ยเป็นงาน Mass Product นะครับผมเท่าที่ลองสัมผัสหลายๆก้อนเนี่ยก็ค่อนข้างจะ อ่าเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพโอเคอยู่นะครับผมอันนี้นะครับผมรุ่น Phenom นะครับผมครับก้อนนี้เป็น Distortion อย่างที่บอกนะครับผม unbox มาดูนะครับผม ครับก็จะมีตัว effect นะครับผมแล้วก็มีมีคู่มือนะครับผม ครับคู่มือของ Phenom เนี่ยไม่ได้ทำออกมาเยอะมากนะครับผมอาจจะเป็นบอกรายละเอียดนะครับผมของตัวเอฟเฟกนะครับผมก้อนนี้เขาก็จะบอกเลยนะครับว่าใช้ไฟได้ เก้าถึงสิบแปด โวลต์ ดี ซี นะครับผมครับก็ใช้ ห้า แอมป์ ห้า มิลลิแอมป์ครับผม ครับกินแอมป์น้อยมากนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเอฟเฟกกันนะครับผม งานเอฟเฟกของอ่ามีนี่แถมมาให้ด้วยนะครับผมก็คือเป็นลูกยางนะครับผมไว้สำหรับติด อ่ากันรอยนะครับผมครับงานตัว Housing นี่ทำออกมา ได้ดูดีเลยครับผมเก็บเดี๋ยวเรามาดูราคามือหนึ่งที่ตัวแทนจำหน่ายบ้านเราก่อนนะครับผมราคามือหนึ่งบ้านเรานะครับผมเปิดตัวอยู่ สามพันเก้าร้อย นะครับผมก็ถือว่า Wampler เปิดราคาก้อนนี้ไม่ได้แรงมากนะครับผมเพราะว่าปกติถ้าเป็น รุ่นอื่นเนี่ยของ Wampler เนี่ยจะไป ห้าพัน หกพัน หมดเลยนะครับผมรุ่นนี้ถือว่า เปิดตัวได้ไม่แรงมากนะครับผมพวก control นี้ให้มาเยอะเลยครับผมครับเป็นรุ่นเล็กที่ดูดีนะครับผมเปิดตัวมาสองรุ่นนะครับผมจะมี Phenom แล้วก็เป็นไท Triumph นะครับ Phenom เนี่ยจะเป็น Distortion นะครับผมแล้วก็ Triumph เนี่ยจะเป็นเป็น Overdrive นะครับผมครับงาน Housing ทำออกมาได้ดูดีนะครับผมเป็นสี เป็นสีกรมท่านะครับผมสีออกจะเหมือนถ้าเกิดดูในคลิปเนี่ยอาจจะเหมือนเป็นสีดำแต่ถ้าดูตัวจริงเนี่ยมันจะเป็นสีกรมท่านะครับผมครับแล้วก็ ภาค control เนี่ยให้มาค่อนข้างเยอะเลยครับก็คือเป็นไต อี คิว นะครับมีทุ้มกลางแหลมให้ปรับจริงๆเอฟเฟกต์ลักษณะเป็นปรับแบบ เป็นไต อี คิว เนี่ยผมค่อนข้างจะชอบนะครับเพราะว่ามันปรับได้อิสระนะครับผมเอฟเฟกต์ส่วนใหญ่เนี่ยจะมักจะเป็นแค่โทนนะครับจะมีบางกลุ่มนะครับที่เป็นปรับได้ลักษณะนี้นะครับทุ้มกลางแหลมเลย ครับแล้วก็มี volume มี gain ครับผมแล้วก็มีหนึ่ง toggle นะครับตรง toggle เนี่ย จะปรับได้สองทางนะครับมีคลาสสิกกับ bright นะครับผมก็เป็น tone tone switching นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวลองมาดูว่าโทนเนี่ยมันทำออกมาได้ดีไหมครับผมแล้วก็ footswitch นะครับผมหนึ่ง footswitch นี่เป็นลักษณะกดแล้วดังแท็กนะครับผมที่เสียบ Input Output เนี่ยอยู่ด้านบนนะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับก้อนนี้เป็นใช้ไฟ ดี ซี เก้าถึงสิบแปด โวลต์นะครับผมเอฟเฟกในกลุ่มที่แบบว่าใช้ไฟได้ เก้าถึงสิบแปด โวลต์เนี่ย เขาบอกว่ามันจะช่วยเพิ่ม headroom นะครับบางทีเราฟังด้วยฟังออกได้ยากนิดนึงนะครับในในขณะที่เราใช้ไฟ เก้า หรือ สิบแปด นะครับผมจะฟังออกยากนิดนึงครับผม ครับแต่ว่าถ้าเปิดใช้ไฟ สิบแปด เนี่ยแน่นอนว่าเสียงมันก็จะอิ่มกว่านะครับผมในในแง่สตูดิโอนะครับผมอ่ะก้อนนี้เป็น two bypass ด้วยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวลองมาต่อการใช้งานกันดูครับผม โอเคครับผมจะเริ่ม volume เนี่ยผมจะเปิดไว้ที่ที่ประมาณนี้นะครับผมก็คือ จะไม่ได้ยุ่งกับมันนะครับ volume นอกจากถ้าเกิดว่าผมปรับค่าต่างๆแล้วเอามันมีความดังเพิ่มขึ้นเนี่ยผมก็จะลด volume ลงนะครับผม ผมเราเริ่มที่พวกภาค อี คิว ก่อนแล้วกันนะครับดูจาก ทุ้มกลางแหลมก่อนแล้วกันนะครับผมเริ่มจากเบสนะครับผม ครับย่านเบสย่านเบสทำออกมาได้ดีนะครับก็คือผมว่ามันน่าจะ อมช่วง mid low อมช่วง mid low นะครับก็คือมันไม่ได้อมย่านเบสเต็มๆนะครับผมเสียงเวลาเราเปิดหมดเนี่ยมันจะทำให้เนื้อ โน้ตเนี่ยมันไม่เบลอนะครับผม ถ้าเกิดคัด อี คิว มาย่านเนี้ยผมว่าย่านเบสเนี่ยโอเคเลยครับผม นี่เปิดสุดนะครับผมก็ เบสเรียกว่าเพิ่มความอึบมาระดับนึง ถ้าคนชอบแห้งๆก็ ย่านเบสทำมาทำมาได้โอเคครับผมอ่ะผมจะเปิดไว้ที่เที่ยงนะครับผมแล้วก็ มาดูย่านมิดนะครับผมเริ่มจากปิดนะครับผม ครับย่าน mid ก็ให้มาเรียกว่าอยู่ใน range ที่กำลังดีเลยนะครับผมก็เปิดสุดเนี่ยเสียงก็ไม่เบลอนะครับปิดสุดเนี่ยก็ไม่ได้อับนะครับผม ใช้ได้ครับทั้งสองย่านนี้โอเคเลยครับผมแล้วก็ Air Treble นะครับย่านเสียงแหลม ครับเท่าที่ลองภาค อี คิว ทั้งหมดทั้งสามอันเนี้ยถือว่า เขาโฟกัส range มาค่อนข้างดีนะครับผมก็คือมันใช้งานได้จริงเรียกว่าตั้งแต่ปรับสุดยันปิดสุดเนี่ยใช้งานได้จริงหมดนะครับถือว่า ทำออกมาได้โอเคนะครับจะมีเอฟเฟกต์บางก้อนนะครับที่เรียกว่าให้มาเหลือเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับแต่อันเนี้ย เรียกว่าปรับอยู่ใน range เนี่ยยังไงเสียงก็น่าฟังนะครับผมอ่ะแล้วก็มาดูที่ toggle ตัวนี้ก่อนนะครับผมตรงนี้ที่เราใช้อยู่เมื่อกี้เนี่ยก็คือเราอยู่ในโหมด bright นะครับผมก็คือเสียงจะสว่างอันนี้เราจะลองมาสลับเปลี่ยนกันใช้กับคลาสสิกดูนะครับผม ครับก็โอเคนะครับผมอ่า character ค่อนข้างจะเปลี่ยนได้ชัดเจนนะครับผมเวลาเราเปิดมาที่คลาสสิกเนี่ย classic mode ตัวเนี้ย มันก็จะเหมือนจะเพิ่มกลางขึ้นมานิดนึงนะครับผมแล้วก็ลดลดย่าน treble ลดย่านเสียงแหลมลงนะครับผม ก็เรียกว่าเล่นได้ทั้ง modern modern rock แล้วก็เพลงเอ่อเพลง oldie ได้เลยนะครับผมใช้ได้ครับผม ครับแล้วก็มาดู gain นะครับผม gain ผมเริ่มจากปิดนะครับผมผมจะเปิด toggle ตัวนี้ไว้ที่ bright นะครับผมอ่าเป็นชนิด distortion ที่แบบปิด gain แล้วอ่าเสียงหายนะครับผม อ่าค่อยๆเร่งขึ้นมา ครับ gain ที่ให้มาก็ค่อนข้างจะเหลืออยู่เหมือนกันนะครับผมเรียกว่าพอใช้งานแน่นอนครับผม ครับก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์เสียงดีก้อนหนึ่งนะครับผม ครับสรุปการใช้งานนะครับเท่าที่ได้ลองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกที่ focus range มาค่อนข้างดีนะครับผม ภาค อี คิว เนี่ยก็ใช้งานได้ ดีมากนะครับผมทั้งทุกย่านเลยนะครับไม่ว่าจะปิดสุดเปิดสุดเนี่ยก็ใช้งานได้จริงหมดนะครับผมครับเรียกว่ามันทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยเปิดไปตรงไหนมันก็เพราะนะครับก็เสียงก็ ดีนะครับเพราะว่าเขา focus range มาให้แล้วนะครับผมส่วนเรื่อง Bright กับ คลาสสิกเนี่ยก็เสียงก็แตกต่างกันชัดเจนนะครับว่าเปิดใช้งานกับ คลาสสิกหรือว่า Bright เนี่ยก็มา character มันชัดนะครับผมครับ gain ที่ให้มาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเสียงไม่ได้ ไม่ไม่ได้เบลอนะครับเวลาโน้ตที่ที่เล่นออกไปเนี่ยเวลาที่เราเปิด gain เยอะๆเนี่ยโน้ตก็ยังชัดอยู่ครับผมครับก็ ถือว่าโอเคครับผมสำหรับ Phenom Distortion นะครับผมกับถ้าเพื่อนๆชอบเอฟเฟกที่เขาเรียกว่ามีเป็นไต อี คิว เนี่ยแล้วก็ เสียง Distortion ที่มันกระชับกระชับหน่อยเนี่ยผมว่า Phenom เนี่ยน่าจะตอบโจทย์นะครับผมเสียงสะอาดดีครับผมครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเสียงก้อนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับผมครับช่วงนี้มีคนมีน้องๆใน channel เนี่ยขอให้ทำคลิปเสียง ของ Mooer จี อี หนึ่งร้อยเนี่ยที่ เสียงตามต้นฉบับของศิลปินเนี่ยช่วงนี้ ต้องบอกตรงๆว่าที่ร้านนี้ Mooer จี หนึ่งร้อย ตอนนี้เราไม่มีของนะครับก็เลยผมก็เลยมาทำให้น้องๆดูไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่ามีของเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบเอามา เก็บตามกันบ้านที่ที่น้องๆขอเข้ามานะครับครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ